บรรยากาศเต้ยลาแม่ก็ได้ คนหลายครับพี่น้องคนหลายแฮง ได้แล้วครับพี่น้องครับ ถึงที่กระบวนนะครับอยู่ที่อำเภอ บัวขาวครับกุชินารายณ์ จบแล้วครับพี่น้องครับ หลังจากที่ อุบัติเหตุเกิดขึ้น นะครับ อุบัติเหตุเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ครับรถ เกียงเชียงนะครับรถเกียงเชียงเพิ่นเกิดอุบัติเหตุนะ
คลิปแรกของมือ
ใช่ก็ บ่แม่นคลิปแรก อันนี้เพิ่นสิไปนำเฮา3 เดือนครับ เห็นเชียงว่าเด้ แต่ว่าบ่รู้แถวเท็จจริงประการใดก็จะวางสิเนาะ ไปนี่ก็เป็นการเก็บของครับพี่น้องครับเดี๋ยวจักหน่อยจะมาต่อคลิปน้องพี่น้องครับเก็บของแต่ว่าคนหลายๆครับเต้ยลามื้อนี้บรรยากาศไม่พี่น้องเมืองครับสุดยอดจริงๆครับ แล้วก็มือกลองตีคนเดียวครับมื้อนี้ว่าสิมีคนมาซอยก็ มาอยู่ แต่ว่าเพิ่นมีงานมื้ออื่น <laughs> อาจารย์บอสนะครับมือกลองรถแห่หน่วยที่หนึ่งลำเพลินต้ยเสด็จครับ ทีมงานสาวน้อยของคือเก่าละพี่น้องครับแต่ว่าอยู่คนละ หน้างานกันครับพี่น้องครับโอ้นางเอกลืมฮอดอัน นางเอกลืมฮอดส่ง เอ้ยกระโปรง พบกับบริษัทต้อยจำกัด เซ็นเซอร์แล้ว <laughs> เอามื้อนี้ครับพบกับทีมงานสาวน้อยเพชรแพงอยู่อำเภอโคกโพไซจังหวัดขอนแก่นครับพี่น้องครับมื้อแลงอย่าลืมมาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องครับ <laughs> เบาดีเนาะ หลังจากมื้อนี้ครับ อากาศหนาวแห้งพี่น้องยามมื้อเช้าอากาศหนาวหนาวครับ
บ่หนาวครับมันผมรถบ่หนาวครับ
บ่ค่อยหดปานใดครับข้างในน่ะหดเบิดแล้วครับขนาดห่อไปย่างดีเด้ โอ้เจ้า <laughs> บอกว่า <laughs> บอกว่าได้บอกว่าได้ เออ เอาพอกันเดี๋ยวอันต่อคลิปด้วยพี่น้องเก็บของกันจุกรู เอาต่อครับพี่น้องครับต่อ ผมสิบอกยังวะ ไปเราอาจารย์ ครับผม อันนี้ก็เป็นส้นเผาซูลูแซมบาลูนะครับผมเพิ่นมาก่อไฟ ซูลูแซมบาลู เอ้าบ่มีผู้ใดห้องนะ อุ่นๆพี่น้องเลย คนไทยเห็นไฟได้บ่วะ เดี๋ยวไปลูกพี่
เดี๋ยวยังไม่ได้ถอน
รถเฮาอันจอดไกลอยู่เด้
อ๋อ แต่ไหนเขาจะออกก่อนค่อยขี่รถกลับมา
บ้าติ
มันไกล
ก็ย่างไปก็ได้ตัว
มันไกลเนาะแก้ปัญหาด้วยการขี่เขามาให้มันไกล
เอาใส่ไปก่อนเดี๋ยวสิ ก่อนเฮาสิไปขอนแก่นเฮาก็สิยับมาซื้อลังอยู่นี่ ดูโฮมนี่
อู้สิไปอาบน้ำใช้
อาบน้ำใส่
หาน้ำอุ่นอาบได้บ่นี่
เอ้า อาบอยู่เฮียนบ่ได้ติ
หนาวดิ หนาวได้บ่ล่ะ โอ้ยซื้อล่างไปใส่หางก่อนหางผูกใส่ อุ้ยลืมถอนหัว ลืมถอนหัว เจ็บดาก
มันจะแล้วไงบ่
สางไฟแท้ เอาไปใส่เหรอ จะพอสางไฟ ยืดใส่ไปใส่
อันนี้ก็ห่าง สุดลาวสุดหลายหลาย หาลังใส่บัด
มันมีรังใส่รังนี่มันหน่อยขวดมันแตก
ลังแตก
แค่นี้ก็
อุปกรณ์เอเบิดจักหมื่นละบุนี่เนาะ
โอ้ยอย่าว่าหมื่นเถอะหมื่นยังหน่อย เอ๊ะมันหน่อยแค่ตัวหลายอย่าง นี่แหละหมอลำ หมอลำยังเด็ก
เอาเก็บไปแล้วไปมาข้างนอกก่อน ว่า ครับบรรยากาศมื้อนี้ก็ เป็นซี้แหละพี่น้องครับบรรยากาศอยู่ที่กุฉินารายณ์บ้านผมครับเอ้ยเนาะ บรรยากาศดี อิหยัง เฮ็ดอิหยัง ครับผมโอ้ครับ โอ้สวัสดีครับ พ้อกันครับ เบิ่งบรรยากาศครับเบิ่งบรรยากาศบ่มีหยังหลาย
อยากฟังนางเอกร้องเพลงอ่ะยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นน้อง
เอาฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่องมาเลยเพื่อเชียร์ครับพ้อกันคลิปต่อไปคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับ เออ วันนี้ก็จะลงคลิปไปเรื่อยครับเพราะว่ามีแฮงเฮ็ดแล้ว หลังจากที่พักผ่อนมาโดน นะครับ ตอนคลิปต่อไปคลิปนี้ ฝากไว้ เพียงส่ำนี้ขอบคุณครับ โอ้ยอุ่นเด้